ไม่ค่ะ ไม่เปิดด่านค่ะ พวกเราไม่อยากเปิดด่านค่ะ ปิดถาวรเลยก็ได้ค่ะ
ปิดไปเลย ปิดถาวรไปเลยกูไม่ง้อแล้วที่พวกมึงบอกว่า
ค่ะ
คนไทยประชากรประชาชนอยู่ติดชายแดน เขาจะเดือดร้อนกันเรื่องของมึง
เออ
ก็เดือดร้อนก็เรื่องของมึง อืม
บ้าเปล่า ใครอยากเปิดล่ะ
อืม
ใครอยากเปิด
อย่ามาขอร้องประเทศขอทานมึงบอกว่าอ้าว่ยอมรับเหรอว่าตัวเองเป็นขอทานแล้วมึงกูมึงว่ากูขอทานอ่ะแล้วมึงจะนำสินค้าเข้ามาประเทศกูทำไม
ใช อ่า
อ่ะมึงบอกว่าเป็นมิตรกันต้องทำมาค้าค้ากินอ่าค้ากินเนี่ย
ใช่ค่ะขายกิน
ต้องนำสินค้าก็ต้องแลกเปลี่ยนบ้าง เรื่องของมึงปิดถาวรไปเลย
อืมอ่ะ ปิดไปเลยกูไม่สน
ไปเลย ไม่สน ไม่มีประเทศมึงคนเดียว ก็พวกกูไปซื้อประเทศอื่น
เรามีเงิน
กูไปซื้อที่ไหนก็ได้ เพราะว่าเราเลือกได้เพราะเราเป็นลูกค้าไง ลูกค้าคือพระเจ้า มีเงินไปซื้อที่ไหนก็ได
ก็ได้้
มึงอย่าเรียกร้องมาให้ประเทศก่อทาน เปิดด่านให้ดีอ่าไม่ต้องเปิดอ่าก็เห็นประชากรของมึงอ่ะ
เปิดร้านให้ เออ
บอกว่าไม่ต้องให้เปิดเพราะว่ามีนักการเมืองเขาอยากให้เปิด
โอ้โห พี่น้องล่าสุดหญิงสาวเขมรเนาะลั่นบอกไม่ให้ไทยเปิดด่านพี่น้อง ไม่ง้อประเทศไทยทุกคน เพราะว่าปัจจุบันนี้ทุกคนทางเขมรหรือว่าประชาชนชาวเขมรเนาะมีทุกคนช่องทางเนาะหาเงินและก็การส่งออกสินค้าการนำเข้าเนาะสินค้าต่างๆ ทุกคนภายในประเทศอื่นโดยที่ไม่ต้องง้อไทยเลยเนาะพี่น้อง งานนี้ทุกคนหญิงสาวเขมรลั่นเต็มปากทุกคนไม่ให้ไทยเปิดด่าน เพราะว่าทุกคนประเทศกัมพูชาไม่เดือดร้อนอะไรเนาะมาดูมาชมคลิปวิดีโอด้วยกันทุกคนว่าจะเป็นยังไงเนาะพี่น้อง สบายดีสบายดีพี่พี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนำเด้อจ้ามื้อนี้น้องรัดไปเห็นคลิปทุกคนหญิงสาวเขมรปากดีเนาะพี่น้องลั่นบ่ให้ไทยนี่เปิดด่านทุกคนเพราะว่าประเทศกัมพูชานี่เนาะอ่าบ่ได้เดือดร้อนหยังเนาะพี่น้อง เพราะว่าซุมื้อนี้ทางกัมพูชานี่ก็นำสินค้าทุกคนภายในประเทศอื่นเนาะที่ประทังชีวิตหรือว่าค้าขายในปัจจุบันนี้พี่น้อง ลั่นเต็มปากเลยเนาะพี่น้องว่า ไม่ง้อประเทศไทยเนาะบอกให้ไทยนี่ปิดด่านถาวรเลยพี่น้อง โดยที่เขมรนี่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรไม่มีผลกระทบใดๆเนาะพี่น้อง และมื้อนี้น้องรัตสิพาพี่พี เอฟ ซี เนาะมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะว่าคลิปวิดีโอจะเป็นยังไงเนาะพี่น้อง ซึ่งในปัจจุบันนี้ชาวเขมรนี่เนาะบอกว่าบ่ง้อไทยแต่ว่าเราจะเห็นตลอดเลยผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ ทุกคนที่อ่าแรงงานเขมรหรือว่า ประชาชนชาวเขมรทุกคนลักลอบเข้าประเทศไทยเนาะบอกว่าไม่ง้อประเทศไทยแต่ ที่จริงแล้วทุกคน อ่าที่จริงแล้วก็อยากให้ประเทศไทยนี่เปิดด่านแทบใจสิขาดแล้วเนาะพี่น้อง มาเบิ่งมาชมคลิปวิดีโอนำกันว่าจะเป็นแบบใดทุกคนและอ่ามาฟังจากใจของประชาชนชาวไทยว่าจะอ่ามีความคิดเห็นยังไงเนาะพี่น้องมาเบิ่งมาชมพร้อมๆกันเลย
พูดจะออกมาโพสต์บอกว่า ไม่ต้องเปิดด่าน ไม่ต้องเปิดชายแดน เก็บไว้ให้นานๆ จะได้ให้กัมพูชา หรือส่วนมากเขาจะเรียกว่าเขมรจะอดตายหรือว่าดัดสันดานเราจะ ไม่ไม่อะไรประมาณนี้ค่ะ เอ่ออยากจะถามว่า แล้วได้ถามคนไทยอีกหลายคนหรือเปล่าคะว่าเขาอยากเปิดหรือเปล่า เห็นวิดีโอคนที่ชายแดนกับคนที่เขาทำมาหากินกับกัมพูชาค่ะ ว่าเขา อยากจะเปิดหรือเปล่า
ส่วนตัวไม่อยากให้เปิดจ้ะเพราะว่ามันมีปัญหา มันเป็นของเราอยู่แล้วเราไม่ได้ขายตรงนั้นเราก็ไปขายที่อื่นก็ได้ที่ขายมีเยอะแยะ ไม่ค่ะ ถ้าไม่มีแผ่นดินอยู่แล้วปากท้องจะไปไว้ไหน เราต้องมีแผ่นดินอยู่ เออเรื่องหากินในบ้านเรานี่เรามีพอได้กินอยู่แล้วหากบหาเขียดกินก็ได้บ่ต้องไปหากินตามชายแดนดอกเมื่อก่อนนี้เปิดเขาก็เอาเปรียบเราอยู่แล้วเราขึ้นไปหาเขาเราต้องเสีย ค่าผ่านประตูนะแต่เขาขึ้นมาหาเราเขาไม่ได้เสียนะ เขาเปรียบเรามาตั้งแต่ บรรพบุรุษเขานั่นแหละ ก็มันก็หลายครั้งหลายหนแล้วกับเขมรน่ะ กั้นไปเลยเหมือนของเวียดนามน่ะใครอยากเข้ามาก็ไปผ่านเจ้าหน้าที่ทำพาสปอร์ตเหมือนเราไปประเทศอื่น ไม่ต้องมาแบบนี้ ทำกำแพงไปเลย เราทำเคลียร์ให้จบตั้งแต่สมัยเราเลย แม่ทัพภาคสองเคลียร์เลยไม่ต้องปิดแค่ท่านเกษียณปิดตลอดไปเลยลูกหลานเราจะได้อยู่ในเขตของเราแบบปลอดภัย
แล้วคุณมีถามกัมพูชาบ้างไหมว่าอยากจะเปิดชายแดนไหม ถามยังคะ ไม่ใช่โพสต์อยู่ฝ่ายเดียวเอ่อแบบดูดีอะค่ะ ดูดีมาก คิดว่ากัมพูชานี่เอ่อไม่เปิดชายแดนไทยกัมพูชานี่ต้องตายอดตายแน่ ถามก่อน ประชาชน แทบจะทุกคนเลยนะคะ คือว่าไม่อยากให้เปิดเลย
หาเงินในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
มีกินมีให้ลูกเรียนจบ
ครับ
จะเพราะมาหาเงินในประเทศไทย
ครับ
ถ้าประเทศนู้นหนูไม่มีแล้ว
เออไปกลับกลับไปฝั่งกัมพูชาไม่มีงานทำไม่มีเงิน
จะไอ้พวกด่าตามเฟซบุ๊กมีงานมีไม่มีมีแต่ไอ้นี่ไปสมัครเดินสมัครไม่เคยตายเลย
เออ เออ ไม่ไม่ไม่รับเลย
จะไม่รับเลยแกเลยไม่เอาเฮ้ยต้องเอาไปนู่นไปนู่นจะมีตีไหนอ่ะ
อืม เออ ครับ
จ้ะมีตีไหนหายเลย ทำยังไงก็ต้องกลับมาเมืองไทยอีก
อืม
จ้ะ
อืมต้องต้องต้องสู้เราไปเนาะ
จ้ะมันต้องกลับมาเมืองไทยอีกทำอาหารกินอีกอ่ะ
ครับ
จ้ะมันแบบนึงอ่ะ
อืม
มันลำบากขนาดไหนจะต้องอยากมาอีก เมืองไทยมันมีกิน
โอ้โห พี่น้องปากก็บอกว่าไม่ง้อไทยเนาะ สุดท้ายก็จนมุมพี่น้อง อ้อนวอนให้ประเทศไทยนี่เห็นใจ บางคนก็อยากให้ประเทศไทยนี่เปิดด่านทุกคนเพราะว่าหยังเพราะว่าการไปการมาเนาะการทำงานก็ไม่สะดวกสบายเนาะจำเป็นทุกคนต้องลักลอบเข้ามาเนาะลักลอบเข้ามาโดยที่ผิดกฎหมาย เข้ามาทางธรรมชาติพี่น้องนี่แหละเนาะ ปากก็บอกว่าไม่ง้อประเทศไทยสั่งให้ปิดด่าน อ่าถาวรพี่น้องบอกได้เลยว่าถ้าประเทศไทยนี่เพิ่นปิดด่านถาวรนี่บอกได้เลยว่า คนที่จะได้รับผลกระทบที่สุดก็คือเขมรเนาะคือประเทศไทยนี่เพิ่นบ่ได้รับผลกระทบหยังพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าประเทศเพิ่นเนาะบริหารประเทศได้ดีอยู่แล้วเนาะนักท่องเที่ยวหรือว่า อ่าการส่งสินค้าเนี่ยก็ ไปได้หลายประเทศทุกคน บอกได้เลยว่าสินค้าประเทศไทยนี่เป็นที่รองรับเนาะเป็นที่รองรับของทั่วโลก และที่สำคัญประเทศไทยนี่บ่ง้อเขมรแน่นอนทุกคน ขนาดประเทศมหาอำนาจอย่างเช่นนี่ประเทศจีนเนาะมีประชากร อ่ามหาศาลก็ยังง้อประเทศไทยทุกคนยังอ่าเลือกที่ต้องใช้เนาะต้องใช้สินค้าไทยนี่เป็นจำนวนหลาย และประเทศไทยนี่ส่งออกสินค้าเนาะสินค้าหลายที่สุดทุกคน และเป็นที่ยอมรับของทั่วโลก เพราะว่าหยังเพราะว่าสินค้านั่นเนาะเป็นสินค้าที่ได้มาตรฐาน เป็นสินค้าที่อ่ามี อย. และก็ปลอดภัยทุกคน อ่าหลายๆประเทศไว้วางใจเนาะสินค้าไทยนี่แหละ ถึงเขมรเนาะสิอ่าแบนหรือว่าเขมรสั่งให้ปิดด่านหรือว่าปิดด่านถาวรประเทศไทยนี่ก็บ่ง้อแน่นอนทุกคน ก็คืออ่า ทางอ่าแม่ค้าฝั่งไทยอ่าเว้าหั้นแหละพี่น้อง ถึงจะไม่ได้ค้าขายให้เขมรอ่าประชาชนชาวไทยก็ไม่ง้อเพราะว่าอะไรเพราะว่า อ่าการอ่าทำมาหากินของประเทศไทยมีหลากหลายวิธีพี่น้อง เข้ามาทำงานในเมืองหรือว่าอ่าตาม เขตชนบทต่างๆ เพิ่นก็ได้ขายอยู่แล้วทุกคน แต่เขมรนี่ติพี่น้อง ปากก็บอกว่าอ่าจะแบนสินค้าไทยเนาะพี่น้องแบนสินค้าไทย สั่งให้ไทยนี่ปิดด่านสุดท้ายก็ไม่พ้นประเทศไทยเนาะเราจะเห็นเลยว่าอ่าซุมื้อนี้พี่น้องทางสื่อออนไลน์เพิ่นจะออกข่าวตลอด ว่าแรงงานเขมรนี่แห่เข้ามาประเทศไทยลักลอบเข้ามาประเทศไทยโดยที่ผิดกฎหมายมื้อหนึ่งนี่เป็นร้อยร้อยรายร้อยชีวิตทุกคนที่อ่าลักลอบเข้ามาเนาะทางธรรมชาติ ลักลอบเข้ามาโดยที่ผิดกฎหมาย นี่แหละ เป็นหยังอ่า น้องรัฐจึงว่าปะอ่าเขมรนี่ ต้องพึ่งพาประเทศไทยหนีไทยบ่หมุ่มทุกคนเฮาก็เห็นเนาะเฮาเห็นเลยว่าซุมื้อนี้พี่น้อง เขมรก็ยังพึ่งพาประเทศไทยและการแรงงานเขมรที่ทำงานในประเทศไทยกะหลายเนาะ บอกได้เลยว่าประเทศไทยถ้าปิดด่านถาวรนี่บอกได้เลยว่าเขมรเดือดร้อนแน่นอนเนาะพี่น้อง เอาละเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องรัฐขอบคุณขอบใจพ่อพี่น้องเด้อที่เขามารับชมคลิปน้องรัฐเนาะฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน